ด่วนพม่าฐานทัพแตก กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เปิดฉากถล่มทหารพม่า ริมฝั่งสาละวินตรงข้าม แม่สามแลบ กระเจิง งานนี้ปะทะเดือดเสียงปืนเสียงระเบิดดังสนั่นถึงฝั่งไทย ทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เปิดฉากโจมตีฐานที่มั่นทหารพม่า ตรงข้าม แม่สามแลบ ฐานซอแลท่ากองพันสามสี่หนึ่งแตก ทหารเมียนมาหนีตายลงเรือ โดนล่ากลางสาละวินซ้ำ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาเศษที่ผ่านมา ได้เกิดการปะทะกันอย่างหนักระหว่างกองกำลัง เค เอ็น ยู กับทหารเมียนมา บริเวณชายแดนเมียนมาฝั่งตรงข้าม บ้านแม่สามแลบ ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เบื้องต้นมีรายงานว่าการปะทะกันอย่างดุเดือดดังกล่าว เกิดขึ้นหลังทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองพล น จุดห้า ยังไม่ทราบจำนวน ได้ลอบเข้าโจมตีฐานที่มั่นของทหารเมียนมา ฐานบ้านซอแลท่า กองพันเคลื่อนที่เร็วที่ สามสี่หนึ่ง ที่มีพันเอกเอ หมิ่นเซ็ง เป็นผู้บังคับกองพัน การปะทะที่เกิดขึ้นเป็นไปอย่างดุเดือด และเสียงปืนได้ยินอย่างชัดเจนในฝั่งไทย ทำให้กองร้อยทหารพราน ฐานแม่สามแลบ ต้องแจ้งเตือนให้ชาวบ้าน หลบอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย เนื่องจากเกรงว่าผลกระทบหรือกระสุนปืน อาจจะพลัดตกเข้ามาในเขตบ้านแม่สามแลบ ได้ ขณะเดียวกัน พันเอกสมัทชัย สายแปง ผบทพสามหก ได้สั่งการเสริมกำลังทหารพราน เข้าไปดูแลความปลอดภัยให้ชาวบ้านในพื้นที่ อย่างเร่งด่วนแล้ว ต่อมาเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เสียงการปะทะได้สงบลงพบว่า บริเวณฐานที่มั่นของทหารเมียนมาฝั่งตรงข้ามบ้านแม่สามแลบ มีเปลวเพลิงลุกไหม้ขึ้นหลายจุดด้วยกัน ขณะที่ทหารเมียนมากองพันเคลื่อนที่เร็วที่ สามสี่หนึ่ง ได้พยายามทิ้งฐานที่มั่น เพื่อลงเรือหลบหนีตามแม่น้ำสาละวิน ขณะที่ทาง เค เอ็น ยู ได้เข้ายึดพื้นที่แล้ว พร้อมกับใช้เรือในการไล่ล่าไปอย่างกระชั้นชิด อย่างไรก็ตามผลการปะทะหรือความสูญเสียในครั้งนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ การปะทะของทั้งสองฝ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีก และทางทหารพม่าอาจจะต้องเสริมเครื่องบินทิ้งระเบิดเข้ามาตอบโต้ถล่มซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ทำให้กำลังของเจ้าหน้าที่ของไทยต้องตึงกำลังเข้มตลอดแนวชายแดน ด้านแม่สามแลบเพื่อดูแลความปลอดภัยของราษฎรไทยในขณะนี้ โดนแล้วตลบหลังมินอ่องลาย ทหารพม่าแปรพักตร์เปิดใจ ทำไมถึงย้ายข้าง สื่อเรดิโอฟรีเอเชียสัมภาษณ์ทหารพม่าที่แปรพักตร์จากฝั่งเผด็จการไปอยู่ฝ่ายผู้ต่อต้านรัฐประหารวิเคราะห์ปัจจัยอะไรที่ทำให้ ทหารอีกจำนวนมากที่อยากจะแปรพักตร์จากกองทัพเผด็จการพม่าออกมาแต่ไม่ทำหรือไม่สามารถทำได้ชี้ถึงความฉ้อฉลที่เกิดขึ้นในกองทัพพม่าจนทำให้เขาทนไม่ได้และต้องออกมา พันตรีเฮนทออูเป็นทหารพม่าในสังกัดกองพลทหารราบเบาที่ เก้าสิบเก้า ก่อนที่เขาจะหลบหนีออกมาจากฐานบัญชาการ ใน เมกติลามันดาเลแล้วไปเข้าร่วมกับกลุ่มผู้ประท้วงต่อต้านเผด็จการทหารในทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐฉานทำให้เฮนทออูเป็นผู้แปรพักตร์จากกองทัพพม่าที่เคยมียศสูงสุดจากข้อมูลที่มีในตอนนี้ในยามที่กองทัพพม่าปราบปรามประชาชนด้วยความรุนแรงอย่างโหดเหี้ยมจนมีผู้เสียชีวิตมากกว่า เจ็ดร้อย รายหลังจากที่ประชาชนประท้วงต่อต้านการรัฐประหารของกองทัพเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ กองพลทหารราบเบาที่ เก้าสิบเก้า ที่เฮนทออูสังกัดอยู่นั้นก็เคยมีส่วนในการก่อเหตุโหดร้ายทารุณต่อมนุษย์ด้วยกันเอง กองพลหน่วยนี้เคยร่วมกับกองพลทหารราบเบาที่ สามสิบสาม ใช้ความรุนแรงอย่างหนักในการกวาดล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญามาก่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้ชาวโรฮิงญาหลายพันคนเสียชีวิตและมี เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน คนต้องลี้ภัยไปยังบังคลาเทศ เฮนทออูได้เปิดเผยว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารหลายคนที่อยากจะเข้าร่วมกับฝ่ายผู้ชุมนุมต่อต้านเผด็จการ แต่พวกเขาแปรพักตร์ไม่ได้เพราะถูกมีข้อเสนอจูงใจทางการเงิน และโอกาสทางเศรษฐกิจอื่นๆทั้งในแบบที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายด้วย เพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่พวกเขายังคงจงรักภักดีต่อกองทัพ ขณะเดียวกันครอบครัวของทหารเหล่านี้ก็ตกเป็นตัวประกันอยู่ภายใต้เงื้อมมือการควบคุมของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพด้วย สื่อเรดิโอฟรีเอเชียได้ทำการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับเฮนทออูในเรื่องที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะแปรพักตร์จากกองทัพและกลุ่มผู้ชุมนุมกับรัฐบาลเงาที่จัดตั้งโดยอดีตพรรครัฐบาลที่ถูกก่อรัฐประหารควรจะทำอย่างไรเพื่อขจัดเผด็จการทหารออกไปได้ ทำไมคุณถึงตัดสินใจ ออกจากฐานทัพที่ตัวเองประจำการ โดยไม่ขออนุญาต เฮนทออูได้กล่าวว่ามีเจ้าหน้าที่รายใหม่ๆที่เพิ่งจะได้รับการแต่งตั้ง เป็นผู้ที่ฉ้อฉลเอาเรื่องเลย พวกเขากดขี่คนที่เป็นผู้น้อย ไม่ว่าผู้น้อยเหล่านั้นจะซื่อตรงในหน้าที่มากแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณเป็นคนซื่อตรง คุณจะไม่มีทางได้รับการเลื่อนขั้นเป็นแน่แท้ พอถึงเวลาที่คุณได้ยศพันตรีในกองทัพ คุณก็จะอยู่มานานพอที่จะได้เห็นเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดี คนพวกนี้จะใช้ยุทธวิธีทุกอย่างในการทำให้เจ้าหน้าที่ไม่ลาออก เมื่อคุณได้ขึ้นเป็นคนยศสูงๆ พวกเขาก็จะเริ่มระแวง ว่าพวกคุณจะทรยศพวกเขา เจ้าหน้าที่ระดับสูงเหล่านี้จึงมักจะเสนอโอกาสต่างๆ ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ได้เลื่อนขั้น ในขณะที่ทหารระดับล่างๆ แทบไม่มีจะกิน มีประเทศที่ไหนบ้างที่ทหารชั้นผู้น้อยต้องจำใจกินกาบกล้วย เฮนทออูพูดถึงสภาพขัดสนของทหารชั้นล่างในพม่า เฮนทออู ยังพูดถึงการเลือกปฏิบัติในวงการทหารอีกว่า พวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงเอาผิดกับทหารชั้นผู้น้อยที่รับสินบนเล็กๆน้อยๆ สองแสนถึงสามแสนจาร์ดหรือราวๆ สี่พันสี่ร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาท ในขณะที่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ กับกรณีเจ้าหน้าที่มียศตำแหน่งรับสินบน สามร้อย ล้านจาร์ดหรือราวๆ หกจุดเจ็ด ล้านบาท หรือบางทีก็ถึงขั้น หนึ่งพัน ล้านจาร์ด ราวๆ ยี่สิบสอง ล้านบาท ถึงแม้ว่ากองทัพจะการันตีว่าเจ้าหน้าที่ทหารสามารถลาออกได้เมื่อรับราชการครบ สิบ ปีแล้ว แต่ในความเป็นจริง พวกเขาไม่อนุญาตให้ใครก็ตามที่อยากจะลาออก ออกจากราชการได้ พวกเขาก็จะหาข้ออ้างว่าเจ้าหน้าที่ทหารต้องเป็นเจ้าของบ้านถึงจะสามารถลาออกได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ในเชิงปฏิบัติ เพราะคนที่เป็นทหารในแนวหน้าจะมีเงินเดือนไม่มากพอที่จะซื้อบ้านได้ นั่นทำให้เจ้าหน้าที่ทหารทั้งหมดดิ้นรนด้วยการรับสินบนในขณะที่ยังคงต่ออายุราชการไปเรื่อยๆ โดยที่ตัวเฮนทออูเองก็บอกว่าเขาไม่สามารถจะคงอยู่ในระบบทหารแบบนี้ได้อีกต่อไป ถึงได้ออกมา คุณคิดอย่างไรกับการรัฐประหาร เฮนทออูได้กล่าวว่าพวกเขาหรือกองทัพมักจะวางแผนก่อรัฐประหารอยู่เสมอมันไม่ใช่เรื่องใหม่ พวกผู้นำกองทัพกลัวว่าพวกเขาจะสูญเสียอำนาจไป คุณทราบหรือไม่เรื่องที่มีแผนการรัฐประหารครั้งล่าสุด เฮนทออูได้กล่าวว่าใช่ผมรู้ คุณรู้เรื่องแผนการก่อรัฐประหารตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮนทออูได้กล่าวว่าผมเห็นเค้าลางของมันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว ก่อนที่พวกเขาจะเปลี่ยนผ่านอำนาจให้กับพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี ผมได้ยินข้อมูลที่เปิดเผยออกมามากในช่วงสองปีที่ผ่านมา ข้อมูลแบบไหนหรือ เฮนทออูกล่าวว่า ก่อนหน้าการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการพิเศษของกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นกลุ่มระดับพลโท เดินสายไปตามหน่วยบัญชาการต่างๆทั่วประเทศ พวกเขาคอยสั่งสอนทหารเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความสามัคคีภายในหมู่ทหารเป็นหัวข้อที่พูดกันอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้พวกเขาคอยซักถามเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีหน่วยทหารใดๆที่แตกแถวไม่ว่าจะมีแรงกดดันจากปัจจัยภายนอกมากเท่าใดก็ตาม เมื่อผมลองนึกย้อนไปถึงคำปราศัยบางอันช่วงก่อนหน้าการเลือกตั้งแล้ว ผมก็รู้ว่าการรัฐประหารกำลังคืบคลานเข้ามา